สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นคิวของสุดยอดรถเก๋งในสไตล์ crossover ขวัญใจวัยรุ่นครับเป็นเจ้าตลาดอย่างเจ้าตัวนี้เลย 2018 Honda HRV ตัวท็อป 1.8 EL Sunroof ไม่ 60,000 Honda HRV นะฮะวันนี้เป็นตัวปี 2018 เป็นตัวก่อน Minor Change นะฮะแต่ได้ตัวท็อปครับ 1.8 EL มี Sunroof ด้วยนะฮะค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 1,099,000 บาทคันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะโมเดลผลิตนี่ปี 2018 แท้เลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่เจ้าของเดิมก็อาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นบางชิ้นนะฮะวันนี้รถเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยนะฮะเรายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะฉะนั้นที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้เป็นสีสันเป็นผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาเลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้าก่อน Minor Change ก็มาแบบน่ารักน่ารักเลยครับเป็นสีเทาเข้มนะฮะบนล่างแล้วก็ตรงกลางเป็นคิ้วโครเมียมยาวๆโลโก้ก็สวยเด่นเลยนะครับโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คู่เลยนะมาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟยังสวยยังใสนะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟหน้าสองฝั่งโอ้โหถือว่ายังสวยมากนะครับปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะอันนี้ล้างน้ำเปล่าขึ้นมานี่สวยมากมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะ สีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับฝากระโปรงดูแล้วเรียบร้อยใช้ได้ คันนี้มาด้วยสีเทานะฮะสีเทาเมทัลลิกเท่ๆเลยดูแล้วสีสันท่อนหัวฝาโปรงใช้ได้ไปตามนี้ได้เลย ขอไปยังบางกันชนนะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็จัดว่าเรียบร้อยสวยเลยนะฮะเขาเก็บสีมาให้เราเรียบร้อยดูแล้วสวยเนียนใสนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วไปตามนี้ได้เลยภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็สวยเนียนมากเลยนะครับเนียนเนียนเนียนทั้งแถบเลยดูแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะสวยมากเลยผิวใสมากนะครับเคาะไปยังบางใสใช้ได้นะมือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียมมี Smart Entry ให้ด้วยมีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆแล้วก็ตัวนี้จะได้ Sunroof Panoramic View ด้านบนเท่ๆแบบนี้เลยเสาอากาศแบบครีบฉลาม ล้อแม็กกันต่อนะครับ ตัวนี้จะได้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเลย เนื้อแม็กตัว EL นะฮะ 1.8 EL ได้หน้าเงาร่องดำลายนี้เลย แม็กถือว่าสวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางโยโกฮาม่านะฮะ แต่ว่าดูแล้วก็พร้อมตัวรถเลย เพราะฉะนั้นดอกนี่ค่อนข้างจะหมดสภาพแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกรถ ผมเปลี่ยนของ Maxxis ให้ทั้ง 4 เส้นพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยนะฮะ หลังก็ดิสเบรกเหมือนกัน แม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะ ส่วนยางไม่ต้องห่วงฮะ มันเก่าปีแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนเบอร์นี้ให้เลย 21555R17 ของ Maxxis ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะ โครงสร้างกันต่อมาสะโพกหลังเปิดมาแล้ว สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ เรียบเนียนสวยงาม สะโพกหลังขวาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะ สวยแห้งๆ เดิมๆ จากโรงงานนะครับ เสากลางขวาครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นเลยนะครับ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบ สวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับอะไร ด้านหลังกันต่อนะฮะก็มีสปอยเลอร์ให้เท่ๆเหมือนเดิมมีไฟเบรกให้นะฮะกระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายนะฮะซ้ายสวยฝากระโปรงท้ายเรียบร้อยนะครับฝาท้ายก็สวยเรียบร้อยกันชนสีสันเจ้าของเดิมเก็บมาให้เราแล้วสวยเลยนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย2จุดนะครับโอเคโอ้โห ดูทรงคันนี้น่าจะล้างตั้งได้เลยนะเนี่ย นะเปิดฝาท้ายกันหน่อย ด้านหลังนะครับตะเข็บแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ น็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝาท้ายแนวซิลิโคนเดิมโรงงานหมดเลยผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับมีถาดมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะพรมด้านล่างยังสวยดูดีเลยนะครับมีแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆให้ครบครันล้ออะไหล่รุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ผิวพรรณด้านหลังเดิมหมดนะฮะ แนวซิลิโคนเม็ดอาร์คนะทุกอย่างเดิมโรงงานฮะไม่มีติดแก๊สไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะผิวพรรณบางๆเดิมๆใสๆเลย ไอ้ยะ แถบซ้ายฮะ สีสันเจ้าของเดิมให้มาวันนี้โอ้โหล้างตั้งได้เลยฮะล้างขึ้นมาแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะผิวพรรณสวยเลยนะครับเคาะไปยังบางใช้ได้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะมือจับได้ Smart Entry 2 ฝั่งเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยฮะ ล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางอย่างที่เรียนเดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่จาก Maxxis ให้ทั้ง4เส้นนะฮะล้อหลังก็สวยฮะเรียกว่า4ล้อก็ขับฝีมือนะฮะ ไม่มีถลอกอะไรเลยสวยมากเดี๋ยวยางเปลี่ยนของ Maxxis ให้นะฮะ สะโพกหลังซ้ายฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะหัวน็อตเดิมสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยนะครับแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ R18ZF 3112538 ตัวถัง MRHRU นะฮะแล้วก็ลงท้าย P102487 เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะจ๊ะซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีขยับภาษีต่อแล้วโอ้โหหมดธันวาพี่น้องปีหน้าโน่นเลยนะฮะกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยอดนิยมเลยฮะ 1.8 ลิตร iVTEC นะครับเป็นเครื่องบล็อกดั้งเดิมเลยที่มีความเสถียรทนทานใช้งานง่ายนะครับเกียร์ออโต้ CVT ฮะรุ่นนี้ 141 แรงม้านะเติมได้ถึง E85 เลยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 14-15 โลลิตรประมาณนี้นะฮะไมล์แท้ 60,000 โลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใสแน่นอนซอกในด้านขวาฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะแก้มขวาอาจจะดูยากหน่อยนะมีพลาสติกบังนะแต่ผิวแห้งนะฮะ ซับในเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมตัวอักษร 30R คมๆเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คแห้งๆเดิมๆเบรก ABS มีด้วยนะฮะแชสซีมองลงไปเดิมแห้งนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานหน้าเดิมหมดนะฮะฝั่งขวา 7AR ตรงกลางเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งๆนะครับฝั่งซ้ายก็จะ 7AL นะเนี่ย 7AL แล้วก็เม็ดอาร์คแห้งๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือน 8 เพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายแก้มเดิมหมดนะฮะซับในรูกลมตัวอักษร 30L คมๆเบ้าโช้คเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามซอกในน็อตเดิมหมดทุกตัวนะฮะฝากระโปรงหน้าก็น็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีพ่นอะไรทุกอย่างแห้งเดิมหมดรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามกันร้อนยังสวยมากสติกเกอร์เนียนๆทุกแผ่นเลยนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบน็อตฝากระโปรงเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลยนะฮะ ใสมากครับไมล์ 60,000 เดี๋ยวไปดูข้างในกันเปิดมาแล้วก็จะได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับนะฮะเบาะที่เห็นนี่คือหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยฟอกขึ้นมาแล้วโอ้โหยังสวยมากนะครับเบาะฝั่งนี้นี่สวยมากนะฮะ เนียนเลยนะฮะแผงประตูสวยเนียนของเดิมโรงงานหมดนะฮะ ยังอยู่ในสภาพสวยมาก ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังใช้ได้นะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะ ฟิล์มด้านหลังใช้ได้นะครับ แผงสวยเลยนะฮะ ห้องโดยสารนี่จัดว่ากว้างเลยนะครับนั่งสบายมากนะฮะตัวเบาะด้านหลังก็หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมดนะครับฟอกขึ้นมายังสวยมากนะครับ ตรงกลางจะมีที่เท้าแขนเล็กๆนะครับ แล้วก็มีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX ตัวเบาะนี่พับได้หลากหลายรูปแบบนะฮะพับแนวตั้งได้นะฮะแบบ Honda Jazz พับแนวนอนได้แยก 60-40 แบบนี้ได้สะดวกสบายแผงท้ายเป็นพลาสติกดำนะฮะดูแล้วก็ยังสวยใช้ได้ ด้านหลังมีไฟแล้วก็แผงพลาสติกด้านหลังก็โอเคนะฮะริ้วรอยดูแล้วไม่ได้เยอะ ดูแล้วก็ไม่ได้ขนของอะไรกันรุนแรงนะครับห้องเก็บสัมภาระนี่กว้างเลย ตัวเบาะพับได้แบบนี้เลยนะฮะนี่สะดวกสบายมากๆ ประตูหลังซ้ายครับแผงประตูสวยเนียนกริบเลย ฟิล์มก็ยังสวยนะเบาะพับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แน่พับราบพับตั้งได้หมดเลยนะฮะเยี่ยมไปเลยแผงประตูนะครับหน้าซ้ายก็ยังสวยดูดีนะฟิล์มก็ยังสวยส่วนเบาะหน้าซ้ายมีรอยบ้างนะฮะนิดหน่อยตรงกลาง คันนี้น่าจะมีเด็กนะครับดูแล้วน่าจะติดตั้งพวกคาร์ซีทของเด็กนะมีรอยถูจากประสบการณ์ตรงของผมเองน่าจะใช่อันนั้นน่าจะคุณแม่บ้านอันนี้น่าจะคาร์ซีทนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์พอได้นะครับ ได้เนื้อเดิมไปตามนี้ละกันฟอกขึ้นมายังโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันไปกุญแจแบบนี้นะกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์ 63,000 โลนะฮะเปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วย ปรับทิศทางก็ดิจิตอลนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆโดยรวมถือว่ายังสวยเนียนมากๆเลยนะครับถุงลมด้านหน้า4ใบที่เบาะด้านหน้าอีก2เป็น6ด้านหลังอีก2เป็น8ถุงลม8ลูกนะฮะ หน้าจอระบบสัมผัส นะครับมี AUX ให้ USB HDMI ครบเลยนะ เป็นสเปคเดิมติดรถจากโรงงานมาเล่นบลูทูธได้นะ HDMI ได้ต่อโทรศัพท์นู่นนี่นั่นได้นะฮะ ภาษาไทยมีปะ มีตั้งเป็นภาษาไทยให้แล้วกันนะยังเดี๋ยว ตั้งเป็นภาษาไทยให้โอเคกล้องหลังมีให้ในตัว นะครับแบบนี้เลย ด้านล่างกันบ้างนะฮะด้านล่างนี่ตัวก่อนไม่ได้เชนนี่รูไม่เยอะนะครับก็จะมีแค่อะไร power outlet ให้อันเดียว นะครับด้านบนคอนโซลเกียร์คันเกียร์หัวเกียร์อะไรยังสวยใช้ได้นะครับเป็นเกียร์ CVT นะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ร่องวางแก้วน้ำ ให้มาลึกเลยนะฮะวางได้ทั้งแก้วตื้นแก้วลึกนะครับที่เท้าแขนนุ่มๆนะฮะเลื่อนได้นิดนึงด้านในไม่มีอะไรละโล่งๆนะฮะพวงมาลัยจะมีแป้น paddle shift มาให้ด้วยนะ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์โลโก้ยังสวยวัสดุต่างๆยังเป๊ะเนื้อพวงมาลัยยังเนียนกริบฮะ นี่นะฮะ ปรับได้4ทิศทาง ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบกระจกไฟฟ้านี่คู่หน้านี่เป็นออโต้เลยนะ เยี่ยมเลยนะฮะ central lock มี กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ด้านบนไฟเป็นหลอด LED สีขาวคู่หนึ่งด้านหลังมีอีกคู่หนึ่งนะเอื้อมไม่ถึงบังแดดสีเทา มีไฟส่องสว่างที่กระจกแต่งหน้าให้ด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะเพดานสีเทายังสวยดูดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวท็อปจะมีซันรูฟมาให้นี่เท่เลยนะครับ นี่เวลาไปเที่ยวนะฮะเปิดสูดอากาศบริสุทธิ์กลางคืนเอาไว้ดูดาวสุดโรแมนติกนะครับนี่ อยู่ในเมืองไม่ได้ใช้หรอกแต่มีไว้ก็เท่ นะฮะ เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย เข้า Honda ไป ล่าสุดเมื่อไหร่กรกฎานี่เองใช่ปะ น่าจะใช่อะไรวะเนี่ยเข้าไปล่าสุดกรกฎานะมี2ใบต่างกันไงวะเนี่ย มาจากแถวพหลโยธินนะฮะน้ำมันเกียร์อ๋อเปลี่ยนแล้วนะ เมื่อเดือน7นี่เองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ CVT แล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะฮะ น้ำมันเบรกก็เปลี่ยนแล้ว โอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำอะไรไปก็ไปตามนี้เลยนะ อะไรที่เพิ่งทำก็ไปตามนี้มีแฟ้มให้นะฮะคู่มือทั้งหลายแหล่มีให้ครบครันนะฮะคู่มือใช้งานคู่มือเครื่องเสียงสมุดวารันตีเช็คระยะมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคันนี้เป็นท่านสุภาพสตรีฮะมือแรกมือเดียวนะครับอยู่ในกรุงเทพนี่แหละปิดชื่อก่อนออกรถเมษาฮะปี61หรือปี2018นั่นแหละก่อนจะเป็น minor change นะฮะ สี เทาเข้มนะฮะในนี้ลง Rust Black Metallic แต่คือเป็นเทานั่นแหละเลขเครื่อง R18ZF3112538 นะตัว EL นะครับ ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102487 นะฮะ ไม่ 60,000 แท้ๆนะครับ ในนี้อาจจะไม่ได้ลงครบนะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วนะแต่ใบนี้ก็ดูแล้วก็เพิ่งทำมานะฮะสำเนารถฮะคันนี้ผ่อนกับ Honda Leasing เพิ่งปิดบัญชีไปรอเล่มทะเบียนส่งมานะ โมเดลนี้ปี 2018 แท้ป้ายกรุงเทพได้เลขสวยด้วยนะ 5553 ที่อันนี้เจ้าของยกให้เลยนะฮะขอบคุณมาก เฮ้ยจดทะเบียนธันวาเลย 2019 นะ แต่ก็ไม่มีผลแลออกรถปี 18 มันก็เป็นตัวก่อน Minor Change อยู่แล้วนะสีเทาเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102487 เครื่องยนต์ R18ZF 3112538 เบนซิน 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้าฮะ ลองขับกันดีกว่า ใครยังอยากได้เครื่องบล็อกดั้งเดิมตัวนี้แหละนะครับ น่าสนใจ 1.8 iVTEC เครื่องค่อนข้างเสถียรนะ เพราะว่า Honda ทำมาอย่างยาวนาน โอ้ ออกตัวพุ่งใช้ได้เลยฮะ 141 แรงม้า เบรกจึกเลยนะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ พวงมาลัยก็ แน่นๆหน่อยนะครับ firm ๆจับแล้วกระชับมั่นใจดี ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับขับทางไกล นะครับ ก็เป็นรถ crossover ไซส์กำลังดีนะครับกำลังดีเลย ในเมืองนอกเมืองได้หมดอ่ะวงเลี้ยวกันหน่อย ความคล่องตัวเป็นอย่างไรมา ปั๊บมีรถขวางเบาๆ อีกเช่นเคย แต่ก็ยังวงเลี้ยวแคบพอที่จะพ้นกันได้ นะครับ <laughs> อันนี้สงสัยต้องโยกเจอคันนี้ไม่รอดนะอ่ะ อีกสักทีหนึ่งนะฮะ จะพ้นไหม เราตีวงไม่เต็มนะ มีรถขวางหลายคันอยู่นะแต่จะให้ดูเลยว่าน่าจะได้นะครับ นะ ตีวงถ้าค่อยๆไปน่าจะพ้นอยู่ปั๊บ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 ไปแล้ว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 โอ้โอ้โอ้ยังพ้นโอ้สบายเลยนะครับนี่นะขนาดว่าพื้นที่ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่แน่นะฮะเลยว่าความคล่องตัวก็ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้ค่าตัวระดับ 1,99,000 บาทกับไมล์แค่ 60,000 โล วันนี้เหลือเท่าไหร่ไป Honda HRV 2018 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย 1.8 EL เป็นตัวก่อน Minor Change ก็จริงนะฮะ แต่ได้ตัวท็อปได้ซันรูฟเลย ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ ตัวนี้ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 1,99,000 บาท เป็นโมเดลผลิตปี 2018 แท้เลยนะฮะ แต่เป็นตัวก่อน Minor Change นะวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้ว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้บอกเลยราคาลงมาเยอะมากๆ ใครเล็งอยู่ห้ามช้านะครับ ราคาหน้าร้านเราขาย 579,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาเบาๆฮะ เหลือเพียง 559,000 บาท โอ้โห จาก1,099,000ฮะ เหลือ 500,000 กว่าเท่านั้นเองด้วยว่าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลย กับไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรแท้ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะฮะ ราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ไมล์ 60,000 ครับ ตัว EL Sunroof ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.